ร่วมเสนอโดยผลิตภัณฑ์ตราคาเนชั่น
ท้าพิสูจน์
โชว์ที่สองของเราเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องของความเสียว
เฮ้ย เสียวขนาดนี้พี่รู้สึกคอแห้งมากค่ะเหม
เสียวแบบมีอุปกรณ์ด้วยครับ
พอไหมพอไหมรายการเนี่ยเช้าวันหยุดด้วย
แค่คอแห้งอยากจะดื่มน้ำเฉยๆไม่ต้องอุปกรณ์อะไรมากขนาดนั้น
ก็เอาอุปกรณ์มาก็เดี๋ยวมีน้ำดื่มครับ
ขอแค่น้ำพอค่ะ
ดังนั้นขออุปกรณ์ครับ
ขนาดน้ำมันยังต้องมากันสองคน
มันต้องมีอะไรแล้วล่ะพี่แพท
อ่ะพี่หอมดื่มเลยครับ
ไม่ใช่คือหิวน้ำไง ไม่เปิดอะไรมาให้เรียบร้อย
พี่หอมเปิดยังไงปกติ
ปกติเปิด on air ไม่ได้
คือปกติอะถ้าที่บ้านไม่มีที่เปิดอะก็จะไปงัดกับไอ้ประตูอะ
ลูก
บิดประตูอะแล้วถ้าเป็นกรรมการล่ะ เปิดให้หน่อยอะเอาไปให้กรรมการเปิดหน่อย
ที่บ้านนะน้องทำได้นะที่มันเอางัดกันนะแต่ว่าเราทำไม่ได้
ทำได้ไหมนี่เลยนี่
บางคนใช้ไฟแช็กก็ได้นะ
ใช่
ถ้ามีสองขวดได้เอาให้คนละขวดจะเปิด
นี่
เฮ้ย
พี่ผู้ทำอะไรอ่ะ
ก็เวลาไปกินปาร์ตี้กับเพื่อนก็ใช้อะไรเปิดสักอย่างหนึงก็ได้
ไหนลอง
แล้วนั่นอะไร
อันนี้ที่ฉีดปาก
ใจแดนไฟแจ็ค
นี่
แพทใช้หัวสิคะไม่ใช้แรงขนาดนั้น
ทำได้ครั้งหนึ่งพ่อสอนใช้ตาเปิด
ยังไงคะ
แต่ต้องเงียบๆนะต้องใช้สมาธิ
เฮ้ยใช้ตาเปิด
เฮ้ย โอ้
เฮ้ย
เสียง ลายทำเหมือนมากเลย ลายมากเลย
มาดูคนนี้ดีกว่าความสามารถพิเศษของเขาเขาสามารถเปิดขวดได้โดยไม่ใช้ที่เปิดขวด แต่เขาใช้อะไรนั้นไปพบกับคุณเอกพลค่ะ คุณเอกพล
คุณเอกพลนี่ได้ข่าวว่าทำอาชีพขายข้าวมันไก่
ใช่ครับ
แล้วเกี่ยวอะไรกับการเปิดขวด
จริงๆแล้วผมเป็นนักร้องก่อนจะมาไปขายข้าวมันไก่นะครับแต่นี้ร้องเพลงอย่างเดียวเนี่ยมันได้ค่าตัวน้อยผมก็เลยว่าร้องเพลงไปด้วยแล้วเปิดน้ำมันลมไปด้วยผลปรากฏว่าแขกที่มาในงานก็ชื่นชอบผมใช้อวัยวะได้แทบทุกส่วนครับ
พี่ใช้อะไรที่แปลกกว่าที่เราเคยเห็นมั้ง
คือผมคิดเนี่ยคิดท่ามาทั้งหมดนะครับก็ใช้วิชาของการกีฬามาผสมผสานกันทั้งหมด5การกีฬาด้วยกันก็คือมวยไทยอย่างแรกนะครับมวยสากล ตะกร้อลอดบ่วงนะครับแล้วก็วิชาเพาะกายครับ
เรียกได้ว่ามีหลายท่าเลย
ครับผม
อย่างนี้ขอโชว์จากง่ายง่ายก่อน
ก็เป็นท่า basic พื้นๆกับการตีเข่าแบบมวยไทย
ผู้ชมดูดีๆนะครับ
เฮ้
เอ้า ใช่ครับก็คือใช้วิธีการงัดเป็นหลักเกณฑ์แรกแต่ก็ต้องระวังเพราะว่าแต่ละท่าที่คิดค้นมานะครับกว่าจะสำเร็จก็บาดเจ็บหนักครับ
ท่าต่อไป
ท่าที่สองค่ะต่อไปอะไรดีคะ
ดูดีๆนะครับ
ต้องบอกว่าอันตรายมากนะครับน้องๆห้ามเลียนแบบเด็ดขาดเลยนะครับ
อ๋อมันลื่นครับเมื่อกี้มันมีผ้า
ร้องตั้งแต่สมัยเรียนเลยใช่ไหมครับ
ครับผมตั้งแต่อายุ17
ขอดู
ท่าต่อไปที่จะ
เราเลือกได้ไหมเราเลือกอวัยวะได้ไหมขอเห็นหัวไหล่ได้ไหม
ได้ครับแต่ผมต้องเชิญลูกศิษย์มาด้วยนะครับเพราะว่าจะมีคนจับนะครับ
อ๋อลูกศิษย์
แล้วขอเก้าอี้ตัวหนึ่งด้วยนะครับ
เริ่มทำมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
เพื่อนผมเป็นนักตะกร้อผมเป็นนักมวยไทยนะครับและอีกเพื่อนอีกคนเป็นนักฟุตบอลเรื่องทั้งเรื่องมันคือหาที่เปิดไม่ได้ผมคิดว่าเราพวกนักกีฬาทำไมเราไม่หาอะไรที่ว่าเป็นแบบฉบับของนักกีฬา ผมก็ใช้เวลาค้นคว้าอยู่ประมาณ3 เดือนนะครับถึงจะได้ท่าพวกนี้กลับมาเดี๋ยวมาดู
แล้ว ลูกศิษย์ชื่ออะไรคะลูกศิษย์
ลูกศิษย์นี่เลิกยังคะเลิกยัง
นะครับเลิกแล้วครับ
เลิกแล้วนะคะ
เลิกกับเมียนะครับไม่ได้เด็กดีก็ไม่ได้ดีครับไม่ได้ดีอยู่เฉย
โอ้โหเห็นคุณเอกพลทำแล้วดูเหมือนง่ายมากครับแต่ถ้าพลาดก็เจ็บจริงนะครับเอามาดูกันต่อครับ
ตอนแรกที่ทำไม่ได้เพราะอะไรครับ
เขาจับไม่นิ่งครับ
ลูกศิษย์มือสั่น
มีอะไรอีก
ก็จะมีท่ายากต่อไปนะครับก็จะเป็นการใช้วิชาของตะกร้อลอดบ่วงนะครับ เย้ ต่อไป
ถ้ายกน้ำหนักยังไม่เห็น
อะไรนะครับ
ถ้ายกน้ำหนัก
เพราะกายอะไร
เพราะกาย
ก็จะได้ดูต่อไปเนี่ยครับ
โอ้นึกไม่ออกจริงๆครับว่าถ้าเพาะกายของคุณเอกพลจะเปิดขวดน้ำอัดลมได้ยังไง
ปีนี้40เท่าไหร่ครับ ปีนี้อายุ40เท่าไหร่ครับ
เข้า50ครับ
50แล้วหน้าผากได้ไหมคะ
เล่น9ชั่วโมงแล้วขายข้าวมันไก่
ผมอยากจะบอกว่าเวลาดูนะครับบอกลูกหลานท่านอย่าทำตามให้ได้นะครับเพราะว่า ถ้ากะผิดจังหวะนะครับเบ้าตาแน่นอนนะครับรับรองว่า แตกแน่นอนแล้วก็เย็บแน่นอนนะครับ มาดูว่าผมจะเย็บกี่เข็ม
ทางเรามีหมอในรายการ
หนูกลัวน้ำมากเลยค่ะอนุค่ะ
โอ้
เดี๋ยวน้ำมันจะ
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวค่ะคือหมอเขารักษาสัตว์อยู่แล้วเขารักษาแรดได้ค่ะ ไปประจำที่ค่ะ
มานี่มานั่งนี่
เฮ้ยมันโดนเขาบอกมันโดน
ก็โดนไม่เป็นไรหรอกแค่น้ำ
ดูกันนะครับ
โอ๊ยเจ็บนะบอกเลย เอาน้ำแข็งให้หน่อยเตรียมน้ำแข็งใส่ผ้าให้หน่อยจ้ะ
เปลี่ยนอวัยวะไหม
เป็น
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ทำไมมันถึงแบบไม่ได้อะคะ
มือน้องเขาสั่นแล้วก็จับไม่สนิทนะครับ
อ๋อ
จับไม่สนิทครับมันลื่น
มันลื่นโอเคต้องจับแน่นๆหน่อย
มือเขาเลอะน้ำอารมณ์ตลอดเลยไง
มันลื่นไปแล้ว
ทำท่านี้ไม่ได้ผมไม่เลิก
บังเอิญผมมีธุระซะด้วยสิ
แน่นๆตัวแน่นๆ
ทรงอาจจะเหมือนแต่อาจจะไม่ใช่หรอก
ได้ไหม ได้ไหม
สุดท้าย
อะไรอันนี้
เดี๋ยวผมจะใช้เท้าเปล่าๆนะครับแล้วก็ใช้หมัดเปล่าๆระเบิดขวดให้ดู
เห็นท่าแปรเท้าด้านในแล้วว่ายากแล้วนะครับท่านี้โอ้โหยากกว่าครับ
สุดท้ายเป็นต่อย
ผมบอกก่อนว่าผมพลาดไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวเพราะว่า เส้นเอ็นอาจจะบิดออกไปผิดรูปนะครับหรือข้อนิ้วจะหลุดเพราะฉะนั้นผมมีโอกาสแค่ครั้งเดียวครับ
โอเคครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เอาล่ะ
ได้เวลาที่คุณจะต้องให้ดาวกับโชว์ชุดนี้แล้วค่ะมีความแปลกมีความเก่ง และถูกใจคณะกรรมการหรือไม่
พี่เอกพลมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมแล้วก็คณะกรรมการของเราก่อนไหมครับ
ก็สิ่งที่ผมทำไปนะครับอย่างแรกเลยผมชื่นชอบรายการนี้นะครับ อย่างที่สองผมอยากจะประกาศให้คนทั่วโลกรู้ว่า วิชามวยไทยวิชาตะกร้อ วิชาฟุตบอลวิชาเพาะกายสามารถเปิดน้ำอารมณ์ได้ครับ
คณะกรรมการของเราพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ท้าพิสูจน์ Return เชิญให้ดาวครับ
มาแล้ว1ดาว2ดาว3ดาว4ดาว และ 5 ดาวค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ ผมก็สัญญาว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ได้จากรายการของวันนี้นะครับ เราจะไปช่วยเหลือคนพิการ คนแก่ไม่มีลูกเลี้ยงดู แล้วก็เด็กนักเรียนยากจนทุกบาททุกสตางค์ครับ รับรองได้ครับ
อันนี้เป็นความตั้งใจดีของคุณเอกพล ซึ่งไม่เกี่ยวกับทางรายการ ต้องบอกคุณผู้ชมว่า ถ้าคุณมาแล้วรับเงินไปทำบุญคุณจะได้ 5 ดาวบอกเลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ครับ
มาถามความคิดเห็นกรรมการบ้างคุณชมพู่ทำไมถึงให้คะ
ตอนแรกว่าจะไม่ให้กำลังก้ำกึ่งอยู่ว่าด้วยโชว์มันเหมือนจะตื่นเต้น แต่มันไม่สุด แต่เห็นความตั้งใจที่อยากจะทำทุกอย่างที่ฝึกมาให้ได้ให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยให้แล้วก็อยากจะให้พี่ไป save ตัวเองให้มากกว่านี้ในการมาครั้งหน้า
ครับจริงๆผมก็ยอมรับว่าช่วงนี้ผมไม่มีเวลาฝึกซ้อมนะครับ มีเวลาฝึกซ้อมแค่ 5 วันแค่นั้นเองนะครับและลูกน้องก็ทำงานตัวผมก็มีธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ก็เลยไม่มีมันไม่ลงตัว
ค่ะไม่เป็นไร
นะครับ ต้องยอมรับครับผมยอมรับครับ
save คือคราวหน้าถ้ามาเสี่ยงแบบนี้ มันก็จะตื่นเต้นกับรายการ แต่ว่าเราเป็นห่วงทางพี่
แพทนะคะ
ก็แปลกอะค่ะ ไม่เคยเห็นที่ไหน แล้วก็ดูมันยากด้วยอะคือคงต้องใช้ การฝึกฝนค่อนข้างเยอะความแม่นยำอะไรเงี้ย แล้วก็เจ็บตัวด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยโดนใจก็เลยให้ค่ะ
วันนี้ก็ทำไปไม่น้อยนะคะ 5 ดาว 10,000 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
รถขนปูนคันนี้มีอะไรให้ท้าพิสูจน์ถึงขนาดพิธีกรต้นหอมของเราขอลองด้วยตัวเอง ช่วงหน้าครับ
ท้าพิสูจน์ Return
ไม่ไหวแล้วอ่ะ